สวัสดีนะครับผมนี่คือ vlog ของ O B O นะครับผมก็ ไปดูกันได้เลยนะครับ vlog ของโอโบเย้โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ vlog ของโอโบเย้ คิดถึงทุกคนมากเลยนะครับไม่ได้ทำ vlog มาสักพักแล้วเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับกับการ ทำ mission ละกันอ่าก็ ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นวันนี้เรามีทำงาน
รู้อยู่ว่าวันนี้จะมีงานทำไมไม่อัดก่อนจะไปงานโอโบเอ้ย
เราจะไปต่อนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่นายเป็นไรอ่ะ ไม่ไม่พี่ขอเก็บภาพแล้วนึง
โอเคครับ
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ นายจำฉันไม่ได้เหรอ
แต่ชอบเกาหลังฉันบ่อยๆฉัน
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวสิบนาที
ป่านนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะว่า buddy ของโบเป็นใคร ตัดไปขำตัวเองไปทำหน้าเลยเนี่ยโอโบ
ตัวเต้นไม่เก่งเท่าจิ๋วอะ อันนี้คือ buddy
ควรจะรู้สึกยังไงอะตอนนั้น
ตอนนี้นะครับผมก็มาทำงานนะครับผมกับเพื่อนๆ 789TRAINEE ทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลย แล้วก็จีซังอยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถามจีซังกันนะครับ ผมมีแผนเนียนๆมา ทำนะครับ
มันไม่เนียนตั้งแต่เขาเห็นกล้องแล้ว
คนอื่นเขาจะแบบ ให้เพื่อนไปแบบถาม buddy เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะใช้แผนพิเศษโดยการที่ผมจะเป็นคนถามเอง แล้วผมก็จะบอกว่า buddy ฝากถามมาว่าคนอื่นเขาจะได้คิดว่าแบบเออโบแบบ โบไม่ใช่ buddy นะอ่าโอเคมามาลองมาลองกัน สวัสดีครับคุณจีซังคุณว่างไหมครับ
เน็กบอกไม่ว่างเพราะว่าโอโบนิสัยไม่ดี แปลภาษาให้ เน็กบอกว่าออกไปซะ เน็กบอกว่าพอได้แล้ว
จะมาฝากถามว่ามี buddy ซัง
เฮ้ย
Hello, it's me.
ฝากถามว่า เย็นนี้ตอนทำงานเสร็จเหนื่อยๆอยากกินอะไรหรือเปล่าครับ
เย็นนี้อยากนอน
กินไอติมกินไอติมกินไอติม
ถึงจุดนี้รู้สึกโป๊ะแตกแล้วอ่ะ
กินไอติมกินไอติมอยากกินไอติมกินอะไรกินไอติม
อยากกินอะไร
กินไอติมจะกินด้วย
buddy ฝากมา
เน็กเน็กบอกอยากกินไอติมแต่ซังอยากนอนซังไม่อยากกินอะไรเลย
Maybe อยากจะรู้ตอนเนี้ยเธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร 'Cause baby
อยากอยากบอก buddy ด้วย ว่า ขอโทษนะ ไม่ได้เข้าบ้านหลายหลายวันเลย ไม่ได้ทำอะไรให้เลย ไม่หมายถึงหมายถึง buddy บัดคนที่ได้สั่งเป็น buddy อ่ะ
อ่า
ใช่
อยากขอโทษว่าไม่ได้มาบ้านเลย
ใช่ มันก็เลยตามตัวยากไง ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
โบนั่นแหละคือ buddy จีซังทำตัวยากมาก
อ๋อเออเนาะ
ใช่ แล้วสั่งในขณะเดียวกันสั่งก็ไม่ได้ทำอะไรให้ buddy ไม่ได้ทำอะไรให้ buddy เลย
โอเคครับก็เดี๋ยวไปบอก buddy นะครับ ให้ซื้อไอติมให้จีซังเพื่อให้มาให้ไอ้นี่นะครับ
เอากี่แท่งครับจีซัง
เอากี่แท่งครับจีซัง
สี่สิบเอ็ดฮะ
Wow.
อุ้ย ใจร้ายไปเปล่า สองนะ ให้จีให้จีซังกับเน็กนะ โอเคนะ
มาพี่มิน พี่มินคิดว่า buddy
ได้แหละ
เฉลยก็คือ
อยากได้รสอะไรอยากได้รสอะไร
โอ้ยกำลังถ่าย vlog อยู่เลิกแกล้งพี่มินดี อืม
สั่งชอบเมลอน
โอเคได้เดี๋ยวไปบอก
อะไรก็ได้ที่เป็นเมลอน
ได้ได้ได้โอเค เดี๋ยว
การที่จะเขียนคำพูดให้มันยากมากใช่ไหมพี่ซัง
เดี๋ยวไปซื้อให้ คุณจีซังนะครับ
หลังจากนั้นก็เหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ลืมซื้อให้แล้วทุกคนก็นอนหลับปุ้ย
Approximately ten hours later.
เราเล่นเกม buddy กันนะครับอ่าหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งจริงๆวันเนี้ยก็ใกล้ก็ใกล้จบแล้วอีกสองวันก็คือประกาศแล้วว่าใครคือ buddy เหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าขอสารภาพว่าสองสามวันแรกที่ได้โจทย์มาตอนนั้นผมผม ผมป่วยอยู่ <laughs> แล้วผมก็เลยแบบไม่มีแรงทำอะไรเลย ก็ขอโทษแทน buddy ด้วยครับ
ขอเป่าผมแป๊บนึงได้ปะ อยากเห็นผมอยากได้ยินเสียงผมเป่าผมไหมครับ นี่นี่โอ้ยพูดแล้วโอ้ยอยากเห็นพี่เน็กเป่าผมจังค่ะโอเค ได้เลย ไม่หันกล้องมาหน่อยหันกล้องมาหน่อย เย้
สุดนี่บล็อกใครเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่ว่า
ไม่ได้ยินหรอก
อ่ะจริงเหรออ่ะโอเค เอาละครับ เรามาถามผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม
จีซังกันครับ นี่แทน
เอ่อ ความจริงแล้วจีซังเป็นคนที่ ค่อนข้างเดาได้ยากนะครับผม เขาเป็นเขาเป็นคนประหลาด เขาชอบอะไรที่มัน เบียวๆหมายถึงว่าชอบอะไรที่มันแบบว่าตลกตลก
อ่าใช่
Yes sir
จีซังเป็นคนแปลก
แต่แปลกจริงผมก็แปลกเหมือนกัน
อารมณ์พี่มินนะแต่ว่าแปลกแบบจีซังอะ
แต่ผมแปลกที่สุด ขอโทษโอเคก็ถ้าให้แนะนำก็ ซื้ออะไรดีวะ
ก็ก็ซื้อเดี๋ยวซื้ออาหารให้พวกนี้แหละ โอเค
ก็ได้แหละของกินอะจีซังกินได้หมดเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปหาให้ครับผมพรุ่งนี้
ครับส่วนคุณพลชอบกินทุกอย่างที่เป็นชาเขียวครับครับ
ไว้ดูว่าโบจะซื้ออะไรจีซังเดี๋ยวถ่ายพรุ่งนี้ครับ โอเค บ๊ายบาย
ตอนตื่นมาบรรยากาศก็ดีมากๆเลย ก็เลยถ่ายมาให้ดูเฉยๆครับ
โอเคครับทุกคนจริงๆ วันนี้เป็นวันเอ่อเฉลย buddy ครับ แต่ว่าผมจะยัง หลังจากนี้ก็จะยังพยายาม take care buddy อยู่เพราะว่า
เพราะว่าคือจีซังนะครับจบ
สำหรับวันนี้จริงๆ วันนี้คือวันที่เขาจะเฉลย buddy แล้ว ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เขาจะบอก buddy ยังไง ก็เดี๋ยวไปถามจีซังกัน buddy ฝาก ฝากว่าโอ้พี่มิน
อ๋อเจ็บ
buddy buddy ฝากโอ้พี่มิน buddy ฝาก buddy ฝากมาถามนายว่าเดี๋ยวนายจะไปซ้อม T-Pop Stage ต่อใช่ไหมที่ Harlem Shake ใช่ไหมใช่ก่อนจะไปซ้อมนายอยากมีอะไรกินไหม
เอ่ออยากให้เขามาซ้อมแทนได้ปะ
ถึงจุดนี้ผมก็ยังไม่ได้คำตอบสักที
แล้วให้ฉันทำยังไงอ่ะ
เราไปกิน
ชานมพุดดิ้ง
ไปกิน
เหมือนนายจะตายแล้วอ่ะ
ตึงเดี๋ยวไปใส่ slow motion ให้นะทุกคนเราไปดู ตึงเสร็จแล้วได้แล้ว
ก่อนจะไปต่อผมขอพูดก่อนเพราะว่าตอนนั้นผมลืมถ่ายคลิปครับ ตอนนั้นทุกคนก็มีการเฉลยคู่ของตัวเองนะครับผม แล้วก็ตอนมาถึงคู่จีซังโบก็มอบตัวนะครับผม เพราะว่าจีซังเดาถูก
มันใช่แล้วผมนั่นแหละ ก็
Easy
อยากจะพูดว่าคือถึงแม้มันจะเฉลยแล้วอ่ะ นี่ก็จะดูแลต่อไป เพราะว่า เพราะว่าคือก็ไม่ได้มีโอกาสดูแลขนาดนั้น จริง ๆ เพราะว่าคือก็ป่วยด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่ <laughs> หมายหมายถึงหมายถึง <laughs> คือจะพูดว่าเออหลังจากนี้ก็จะดูแลต่อไป เออ ถึงอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ให้ตัด vlog อะไรก็จะดูแลต่อไปเรื่อยๆเลยโอเคนะ
อ่าจอยอ
โอเค ต่อไป ใครคือ butler ชั้นนี้ เฮ้ย บัตเดอร์อะไรนะ บัตเดอร์ใช่ไหมบัตเดอร์ พูดผิดมาทั้ง vlog เลย <laughs> บัตเดอร์ใช่ไหมบัตเดอร์โอเค ทั้ง vlog พูดบัตเลอร์อะ <laughs> โอเคก็เอ่อดูแลผมอะเขาแบบดูแลนิดเดียว เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะเวลาไม่ตรงกับผมมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคำพูดที่เขาเขียนบนกระดานเอ่อที่เขาแบบซื้อขนมให้โบ ซื้อน้ำให้โบอะมันคุ้นๆเหมือนโบอยู่ด้วยมาตลอด น่าจะเป็นคำพูดของไม่พี่มินก็พี่อโปครับ คือคือเหมือนเหมือนเขาเหมือนเหมือนเขาพิมพ์ เหมือนเขาพิมพ์ในนั้นว่า เอ้ยไม่ใช่พิมพ์เขาเขียนว่า เก็บตังค์ไปซื้อเองนะ ซึ่งคำเนี้ยโบเคยเห็นแค่พี่มินพูดกับโบ และเน็กแล้วก็ถ่ายให้อยู่ด้วย <laughs> ฉะนั้นผมเดาว่าพี่มินครับ เฮ้ แหม ทำเป็นคนอื่นฝากมาถ่าย
ไม่ที่จริงพี่บอกโอโบตั้งแต่วันแรกแล้วนะว่าพี่เป็น buddy โอโบ
ใช่แต่ใครมันจะพูดอย่างนั้นอ่ะ
พี่ไง
เออก็เออก็จริง
โอเคมีของมาให้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ไม่
เอา จริงพี่อยู่ shot feel คือพี่ พี่มินบอกว่าซื้ออันนี้ให้โอโบเพราะพี่มินอยากกินนะครับ
ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกที่บอกไอ้ที่แบบอยากซื้อให้เพราะว่าโอโบบอกว่าไม่อยากไม่ชอบกินอะไรแบบนี้แต่อยากให้กิน ใช่เพราะมันอร่อย
ให้ลองอยากให้กินอยากให้กินของอร่อยบ้าง
ขอบคุณนะ
ไม่เกินถ้ารถอาให้ เดี๋ยวเราเรามานั่งกินด้วยกัน
เออได้อ่า
ไป
เอ้ขอบคุณครับ
สามารถไปดูโอโบกินกับพี่มินใน vlog พี่มินได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ สามชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้น
พี่มินอย่าเพิ่งไปดิ อย่าไป พี่ซัง
อะไร
อร่อยอ่ะ
หวานไหม
อืม
อืมเก่งมากไป T-pop stage
ไปซ้อมแล้วบ๊ายบาย
จะซ้อมแล้ว
บ๊ายบาย โอ๊ยอเล็กอเล็กดึงแขน
จริงมาก ไปสู้ๆจีซัง
โอ้ย ยุงกัด
อะไรนะพี่
ยุงกัด
ทำไมยุงต้องกัดอ่ะพี่
เพราะว่ายุงรักผม
วันต่อไป
สวัสดีครับทุกคน
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้จีซังมีธุระกับครอบครัวที่บ้านนะครับเลยต้องกลับบ้าน
วันนี้ผมจะมา เอ่อ ส่งอาหารนะครับถึงบ้านจีซัง
ใจเย็นโอโบใจเย็น
เดี๋ยวจะโทรถามจีซังนะครับว่าจีซังแบบอยากกินอะไรหิวไหมอะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นไงว่างไหม ก็ เดี๋ยวเราไปโทรหากันนะ โอเคครับตอนนี้ทุก ทุกคนครับตอนนี้จีซังได้โทรมาหาผมเองเลยนะครับ
คือตอนแรกที่โบโทรไปจีซังเข้าห้องน้ำอยู่
ว่าไง bro
เป็นนายโทรมา
ก็ใช่ไงฉันจะโทรหานาย
อะไร
นายว่างไหมอ่ะ
มาอ่าอยู่บ้าน
โอเค นายพอจะแบบว่า หิวไหมอ่ะ
ก็ก็ยังไม่ได้กินอะไรเพิ่งตื่น
แล้วอยากกินอะไรหรือเปล่าอย่าตอบว่าอยากอะไรก็ได้นะ
อะไรก็ได้
ฉันเพิ่งบอกใน vlog เมื่อกี้ว่าห้ามตอบอะไรก็ได้
ฉันรู้นายเป็นคนกินง่าย แต่ฉันอยากซื้อสิ่งที่นายอยากกินตอนนี้
เอ่อถ้าตอนนี้เหรอ
ใช่
เอ่อ
สิ่งแรกที่นึกอยู่ในหัวคือ
เอ่อตอนนี้มีสองสิ่งกำลังตีกันอยู่
โอเค นายลองพูดมันออกมาสิ
คือโคโค่กับบอนชอน
<laughs> ได้เลย
แต่ฉันกินอะไรก็ได้
ฉันรู้นะ ฉันถึงมาถามไง โอเค
ได้เลย
ขอบคุณ เดี๋ยวฉัน
ลาก่อน
นายอย่าลืมส่ง location มาให้ฉันล่ะไม่งั้นฉันส่งผิดบ้านแน่
ได้เลย
จ้ะ yeah
สวัสดีครับ ตอนนี้สังน่าจะอยู่ใน vlog ของโอโบ
ฮึฮึฮึใช่แล้ว
ก็ขอบคุณ buddy มาก ๆ เลยนะฮะ เย้ เราได้ไก่มาแล้ว โอโบก็เลี้ยงข้าวเช้าเรานั่นเองนะฮะ ต้องเพิ่งไปอาบน้ำมา เพราะว่าเอ่อเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องลงไปเอาของแล้วตัวเองยังโทรมอยู่ หลับป๊อกไปนานมาก ครับ ก็ตอนแรก story คือมีอยู่ว่าโอโบโทรมาตอนสังเข้าห้องน้ำอยู่ ก็เลย วางสายไป แล้วก็โทรกันอีกทีก็อยู่ดีโอโบก็ถามขึ้นมาว่าอยากกินอะไรแล้วก็ฮะทำไมอยู่ดีๆถามแบบนี้ล่ะ ใช่ แล้วก็บอกไปว่าอะไรก็ได้ แล้วก็ตีกันตึ๊ดๆๆๆๆๆก็เลยสรุปออกมาได้ว่าอยากกินสองอย่างตึ๊ดๆไก่กับตึ๊ดๆๆลังเลอยู่ระหว่างสองอันนี้ แล้วก็ทักไปบีบโบด้วยว่าต้องเผ็ดนะต้องเผ็ดนะสักพักหนึ่งหลับป๊อกไปสักพักปวดท้อง เลยบอกโอโบว่าโอเคโอโบ เผ็ดแต่ว่าเผ็ดแบบพอประมาณนะเผ็ดแบบนิดเดียวนะอย่าเผ็ดมากนะโอโบก็บอกว่าไม่ option นายมีแค่ว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ไม่ใช่ครับ ในแอปมันมีแค่สอง option ที่สั่งโอ้ย
แค่นั้น ใช่ซังก็เลยเลือกเผ็ดไปนะ เพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้ เพราะมันมันต้องเผ็ดอะมันถึงจะสะใจต่อเป็นว่าขอบคุณโอโบมากๆฮะสำหรับ สิ่งนี้ข้าวเช้าของเรา หลับไปนานมากอ้าวครับ ฟื้นละ
สุดท้ายไม่ท้ายที่สุด vlog โบก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคนก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่มา support พวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลยนะครับ แล้วก็รักพวกเราขนาดนี้ ก็เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์สนุกๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับผม เช่นคอนเทนต์นี้นะครับไอ week นี้ผมสนุกมากๆนะครับกับกับการดูแล buddy ของโบนะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย